ตัวนี้ 11,000 แม่น
11,000 แต่แปลว่าเฮาซักพี่แล้วแล้วเฮามาปั่นทางนี้ สิบ่
แม่นๆ ตัวนี้มันสิเป็นถังซักกับถังไล่ แล้วตัวนี้สิเป็นถังปั่น แห้งอีกบาท หนึ่ง ตัวนี้น่ะ 17 กิโล อะเลย
อ๋อ อ๋อ จักพัน แต่ต้องใช้แท่งน้ำเด้ตัวนี้เนาะ
แม่น ตัวนี้ต้องได้ต่อแทงน้ำ เออ ได้ๆเดี๋ยวเราไปเอามีดมาแกะ ให้เบิ่ง
อ๋อทางในนำเนาะ อ๋อเอาบ่เป็นหยัง บ่แกะกะ โดย เอนี่
บ่แกะบ่เบิ่งเดี๋ยวเราแกะให้เบิ่ง ใหญ่เลยเดะ13 กิโล ตัวนี้17 กิโลลื่นกัน4 กิโล
แต่ก็เงินก็ลื่นอีกนะเงินก็ลื่นไป3,000ปลาย แต่เป็นออโต้ต้องมีแท่งน้ำเนาะ
ออโต้แล้วมีแทงน้ำตัวนี้ เพราะว่า ตัวนี้มันอาศัยแทง น้ำ ได้
บัดอัน เบิ่งตัวนี้ได้นำบ่ล่ะอยากเบิ่งทางในมันนำนี่นะว่า ตัวนี้11
ใส่แฟบใส่น้ำยา ยกนี้เลยใส่บาทเดียว
นับเบิ่งเด้อล่ะ
เอาเป็นเงินทอนเงินกีบบ่หรือเงินบาท
เอาเงินบาทก็ได้ อ่ะโอเคพี่น้องนะ ค่อยๆเฮ็ดแต่เสือกมันแหละค่ะ
ไข้อย่ามี <coughs> ให้อายุมั่นขวัญ ยืนเด้อ
พี่น้องเอ้ยเปิดคลิปมามื้อนี้ก็อยู่ตลาดเซโนเด้อกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้สาวบุญมาเบิ่ง เครื่องซักผ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ทาง คุณลุงเพิ่นหรือว่าพ่อลุง อยากซื้อเครื่องซักผ้า แต่เป็นของขวัญปีใหม่ให้ทางหลานชายไปซั่นพู้นหลานชายผู้ ไปนะแม่แต่แม่ยังบ่ได้บอกดอกว่าสิซื้อให้เพิ่นเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สบุญสิไปถามราคาก่อน ร้านค้าประจำพี่น้องเอ้ยพี่แหละ พี่ทางน้องเพิ่นโดยสบายดีเด้อ โดยสบายดี แม่ค้าปีใหม่บ่ได้พักบ่ได้ผ่อน บ่ เงียบละ คิดว่าหยุดขายเครื่องซั่นดอก
เออเอามีดสะดวกไหมเอ่ย แม่ เบิ่งตู้ซักผ้าบ่
จังว่านี่ล่ะเลาะเบิ่งเลาะชมก่อน
มักแบบใดเลือกเบิ่ง เอาเด้ อ
เครื่องซักผ้ามีส่ำนี้บ่แม่นเบิดบ่อยู่พุ อันนี้เขา เอิ้นรุ่นหยังอันนี้
แม่นอยู่นอกก็มีเพราะว่าอยู่นอกอยู่ในกล่องเด้ ตัวนี้ Samsung Samsung ตัวนี้16 กิโล สองถัง แม่น
Samsung 16 กิโล สองทาง ราคาเท่าใดนี่
16 กิโลตัวนี้ 11,000 แม่น
11,000 แปลว่าเราซักพี่แล้วแล้วเรามาปั่นทางนี้ สิบ่
แม่นๆ ตัวนี้มันสิเป็นถังซักกับถังไล่ แล้วตัวนี้สิเป็นถังปั่น แห้งอีกบาด หนึ่ง ตัวนี้น่ะ 17 กิโล
อ๋อ อ๋อ จักพันตัวน่ะ
17 กิโลแล้วลื่นกันหน่อยเดียว ลื่นกันประมาณ500หรือว่า1,000 นี่แหละ แม่น
อ๋อ อ๋อๆๆ
เพราะว่ามันไล่ราคาตามน้ำหนักกันเดะ 16 โล 17 โล คันตัวนี้ออโต้แหละ ตัวนี้10 กิโลแล้ว9,500 ตัวนี้ราคาสิลื่นกว่า เพราะว่าตัว นี้มันสิเป็นออโต้รุ่นอัตโนมัติเลย
อืมรุ่นนี้เด้ซะจักโลตัวนี้คือ โอ้ตัวนี้9,500 อืม อืมแต่ต้องใช้แท็งน้ำเด้ตัวนี้เนาะ
แม่น ตัวนี้ต้องได้ต่อแทงน้ำ
อ๋อ
ตัวนี้10 โล มันมี13ก็มี17ก็มี 14 กิโลก็ มี
อื ม ตัวนี้จักกิโลซะ
ตัวนี้17 กิโล
อันนี้ราคาเท่าใดก็10เท่าใด
ตัวนี้10 กิโล ตัวนี้9,500 แม่นแหละ LG คือกัน ส่วนหลายสิ เป็นรุ่น LG เพราะรุ่นนี้ ลูกค้า
9,500 ก็ของ LG คือกันบ่ อืม อืมๆบ่มีตัวที่ว่าเพิ่นเปิดให้เบิ่งดะทางในนำ เนาะ อ๋อเอา บ่เป็นหยัง บ่แกะกะ โดย <coughs> อืมอีหลี ตัวนี้17โลแบบเราซัก ผ้าห่มใหญ่ ก็ได้แม่นบ่ อ๋อเบิ่งๆๆ อ๋อ อ๋อตัวนี้ใหญ่อีหลีอันนี้
เออได้ๆเดี๋ยวเราไปเอามีดมาแกะให้เบิ่ง บ่แกะบ่เบิ่งเดี๋ยวเราแกะให้เบิ่ง ใหญ่เลยเดะ 17 กิโลได้เบิ่งเราเปิดให้เบิ่งอึ๊บ อืม ใหญ่ตัวนี้ใส่เครื่องได้หลายผ้าห่มโตๆสบายเลย เพราะว่า เป็น 10 กิโลผ้าห่มเป็นพวกผ้าห่มน้อยแบบผ้าห่มบ่หนาหั้นสิได้อยู่ แม่น เพราะว่า คะแนน ได้13 กิโลขึ้นไปแล้วแม่นได้เลย ตัวนี้มัน10 กิโลเดะส่วนหลายสิ เป็นพวก แบบช่วงหนึ่ง 17 กิโลตัวนี้14,000ปลาย
อืมถ้าตัวนั้นนี่ซักบ่ได้แล้วบ่ อ๋อแบบรุ่นน้อยแต่ตัวนี้คือ ตัวพื้นใหญ่ใส่ได้เลย อื ม อืมๆแต่ตัวนี้น่ะ 17ราคาเท่าใดตัวนี้ 4,000ปลายตัวนี้ได้ซะ
ตัวนี้13 กิโลตัวนี้11,500
11,500 อื ม
13 กิโลตัวนี้17 กิโลลื่นกัน4 กิโล
แต่ก็เงินก็ลื่นอีกนะเงินก็ลื่นไป3,000ปลาย เอาตัว อ๋อเอา ตัวใหญ่หรือตัวน้อย ถามลูกชายกัน ทางพ่อลุงเพิ่นสิซื้อให้เด้
ตัวนี้นะ 14,500 แม่น อืม
เบิ่งหาโอ้ตัวนี้นี่เป็น17โล เออแต่เป็นออโต้ต้องมีแท่งน้ำเนาะ อืม บัดอัน เบิ่ง ตัวนี้ได้นำบ่ล่ะอยาก เบิ่ง ทางในมันนำนี่นะว่า ตัวนี้นี่11,500
แม่น ออโต้แล้วมีแทงน้ำตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันอาศัยแทงน้ำ ได้ได้ ได้ แม่นแล้ว
แล้วรุ่นเดียวกันติ อื มเบิ่งคันว่าผ้าตัวโตใหญ่แบบว่าโตใหญ่สุดมัน ซักได้นี่ ก็ โอ
LG คือกัน นี่ ตัวนี้กับผมโตๆได้คือกัน
้เอาเบิ่งดูเบิ่งโกนมัน หักเทื่อละพื้นเนาะ
แม่น เพราะว่า13 กิโลขึ้นไปแล้วแม่นผ้าห่มโตๆได้
อืมนี่เด้เบิ่งโกนมันดูล่ะ อ๋อ อืมๆ
นี่ตัวนี้สิเป็นซองใส่แฟบใส่น้ำยา
อืมอื
ຢູ່ນີ້ເລີຍ ໃສ່ບາດດຽວ ແລ້ວກໍຖ້າແຕ່ຕາກ ກົດປັ່ນບາດດຽວ ຖ້າແຕ່ເອົາໄປຕາກຢ່າງດຽວເລີຍ.
ມີແຕ່ຕ້ອງໃຫ້ຊ່າງເຂົາເຈົ້າຕໍ່ໃຫ້ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ມີແຕ່ເຮົາໃຫ້ຊ່າງເບິ່ງໃຫ້ ມີແຕ່ບອກເພິ່ນໃຫ້
ມັນເປັນຂອງໄທບໍ່ອັນນີ້ ຫຼືວ່າ?
ແມ່ນ ໂຕນີ້ເປັນຂອງໄທເລີຍ.
ອໍ
LG Samsung ໂຕນີ້ ລຸ້ນນີ້ລູກຄ້າໃຊ້ດີ
ໂຕນີ້ 11,500 ຄັນຫຼຸດ ຫຼຸດເທົ່າໃດໂຕນີ້ຫະ?
11,500 ຄັນຫຼຸດສຸດໆກະ 11,000 ກໍໜ້າຊິໄດ້ຢູ່.
11,000.
ແມ່ນ. ຮັບປະກັນໃຫ້ປີໜຶ່ງ ແລ້ວກໍມີ ຂອງແຖມໃຫ້.
ອັນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ. ຮັບປະກັນເຄື່ອງໃຫ້ປີໜຶ່ງ. ມີ
ເບິ່ງດູລະ ໂກນມັນນີ້ ເບິ່ງລະບໍ່? ໂຕນີ້ ແຕ່ກະຊັກຜ້າໄດ້ເນາະ.
ຊັກໄດ້ຄືກັນ ມີແຕ່ໂຕນີ້ຊິໃຫຍ່ກວ່າ.
ຜ້າໂຕໆໄດ້. ໂຕນີ້ໃຫຍ່ກວ່າ ກໍເງິນເພີ່ມກວ່າ ກະແຕ່ວ່າລຸ້ນດຽວກັນເນາະ.
ລຸ້ນດຽວກັນເລີຍ. ຫາກເຮົາຊື້ຮອດມື້ຂາຍແລ້ວກໍເອົາໂຕນີ້ເລີຍກໍໄດ້. ໂຕນີ້ມັນກໍ 13 ລື່ນກັນແຕ່ 4 ກິໂລ ລື່ນກັນເທົ່າໃດ? ໂຕນີ້ 11 ໂຕນີ້ 14 ລື່ນກັນ 3,000 ປາຍ.
ແຕ່ວ່າເງິນມັນກໍລື່ນເດ້ບາດນີ້.
ແມ່ນ ກໍລື່ນກັນ ເພາະວ່າເຮົາຊື້ແລ້ວກໍເອົາໂຕມັນອັນນີ້ເລີຍກໍໄດ້ ເພາະມັນໃຫຍ່ລື່ນກັນໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງເດ້.
ເງິນມັນນີ້ແຫຼະບໍ່ຈົບເນາະ.
ມັກແບບໃດ? ຊັກຜົມໄດ້ເບີ 2 ເລີຍ. ມີແຕ່ໂຕນີ້ຊິໃຫຍ່ກວ່າ ຊິຊັກໄດ້ຫຼາຍກວ່າ.
ສ່ວນຫຼາຍຄົນມາຊື້ເຂົາມັກໃຊ້ໂຕໃດ?
ອັນ ກະລຸ້ນ LG ນີ້ແຫຼະເອື້ອຍ.
ລຸ້ນ LG ພວກອັດຕະໂນມັດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ອັດຕະໂນມັດ ແລ້ວເພິ່ນ 13 ກິໂລກັບ 17 ກິໂລນີ້ແຫຼະ.
ອອໂຕ້ ໂອ້ ທີ່ວ່າຊຸມເພິ່ນຊື້ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ. ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຊື້ ເຂົາເຈົ້າອາໄສໄປໃຫ້ມັນຊັກຜ້າຫົ່ມໂຕໆໄດ້ຫັ້ນນະ.
ແຕ່ໂຕນັ້ນໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ໂຕນັ້ນ ໄດ້ຄືກັນ.
ໂຕພື້ນໃຫຍ່ສຸດກໍໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ. ແຕ່ໂຕນີ້ມີແຕ່ເຮົາຊິໃຊ້ໄດ້ຫຼາຍກວ່າໂຕນັ້ນ ເພາະມັນລື່ນກັນ 4 ກິໂລພຸ້ນເດ້.
ແມ່ນຢູ່ ເພາະວ່າ ເພາະວ່າແລະໂກນມັນກໍໃຫຍ່ເດ້.
ໂຕນີ້ 17. ແມ່ນ ໃຫຍ່ແຮງໂຕນີ້ນະ.
ໂຕນີ້ນີ້ຄັນຫຼຸດຫວ່າງ 10 ນີ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ຫວ່າງ 10 ຖ້ວນບໍ່?
ສົມມຸດວ່າ 10,000 ນີ້ນະ.
13 ກິໂລ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຕ້ອງເຊັກລາຄາໃຫ້ເດີ.
ເພາະວ່າອາໄສວ່າເງິນໂຕປາຍມັນນີ້ຊິໄປຊື້ແທ່ງນ້ຳ.
ດຽວນ້ອງຖາມໃຫ້ ຄັນຫຼຸດໄດ້
ຄັນຊິຊື້ໂຕນັ້ນ 14,500 ຫັ້ນນະ.
10
ເຮົາກໍຊິປະຢັດງົບລົງໄປຊື້ແທ່ງນ້ຳນຳຫັ້ນນະ ເພາະວ່າຄັນມັນໃສ່ຜ້າໂຕໆໄດ້ ເຮົາກໍເອົາ ໂອເຄຫັ້ນນະ. ລອງຖາມເພິ່ນເບິ່ງດູ. ເອົາ ບາດນີ້ເພິ່ນເວົ້າບ່ອນຂາຍແລ້ວນີ້ ຕົກລົງເອົາໂຕ 13 ໂລນີ້ກໍໄດ້ແລ້ວເນາະ ຖ້າມັນຊັກຜ້າໄດ້.
ແມ່ນ.
ໂຕທີ່ປາຍມັນເຫຼືອໂຕນີ້ກໍຊິໄປເກັບໄວ້ຊື້ແທ່ງນ້ຳ <laughs> ເພາະວ່າໃຊ້ເຄື່ອງໂຕນີ້ມັນຕ້ອງມີແທ່ງນ້ຳເນາະ.
ແມ່ນ ມັນຕ້ອງໄດ້ຕໍ່ແທ່ງນ້ຳອີກບາດໜຶ່ງ.
ພີ່ເດ້ ນີ້ເດ້ ບ່ອນເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນໆ ໂຕນີ້ຊິເປັນສາຍນ້ຳເພິ່ນ.
ທີ່ວ່າມັນຢູ່ໃນຫັ້ນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໄດ້ແຕ່ 10,800 ເພິ່ນວ່າ.
ເອົາ ເພິ່ນໄລ່ໃຫ້ລາຄາສຸດໆເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ເຄີຍຊັກໄດ້ອັນນີ້
ໂຕນີ້ມັນສະດວກ ແບບເວລາແບບ ຄືແບບເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍວ່າງຫຍັງ ແລ້ວເພິ່ນ ສ່ວນ ຫຼາຍເຂົາເຈົ້າ ຊື້ແບບ ນີ້ເມືອ ແມ່ນ ເພາະວ່າຄັນແບບນັ້ນມັນພັດໄດ້ຈອບຕະຫຼອດເດ ເຮົາພັດບໍ່ສູ້ວ່າງປານໃດ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າຊື້ແບບນີ້ ເມືອ ເພາະວ່າເຂົາ ເຈົ້າໄປກົດປັ່ນບາດດຽວ ແລ້ວມີແຕ່ຖ້າແຕ່ເອົາໄປຕາກເລີຍ
ເອົາ ປິດໄວ້ เนาะ ແມ່ນ อ๋อ อ่ะ ตกลง 10,000 ກັບ 800 ເອົາຕົວນີ້ລະ ຕົວ ນັ້ນມັນ ແມ່ນ ມັນ ພໍດີນະ ເ ພາະວ່າ ໂດຍ ບໍ່ມີເຄື່ອງຕົວໃໝ່ບໍ່?
ແມ່ນ ເອົາໂຕນີ້ ເລີຍເນາະ ໂອເຄ ດຽວນ້ອງຊິ ເອົາໄປລອງໄຟໃຫ້ ເບິ່ງເດີນ້ອງເບິ່ງໃນກ່ອງໃຫ້ມີ ບໍ່ເພາະ ວ່າໂຕນີ້ ກໍແກະອອກແຕ່ກ່ອງແລ້ວມາຫໍ່
ໂດຍ ເບິ່ງໃນ ກ່ອງ ອັນນີ້ໄວ້ໂຊຊະ ແມ່ນບໍ່? ແກະມື້ໃດ?
ກໍບໍ່ໂດນປານໃດ ດຽວນ້ອງ ເບິ່ງໃນ ກ່ອງກ່ອນວ່າຍັງບໍ່ໂຕ ກໍເດີ
<laughs> ແມ່ນບໍ່? ໃສຢູ່ໃສເຄື່ອງເພິ່ນ? ເອົາໄມ້ອອກມາກ່ອນກໍໄດ້ລະ ໄມ້ຂໍເສື້ອເຈົ້າກ່ອນກໍໄດ້ ໂດຍ ເບິ່ງເພິ່ນ ຕົວນີ້ຢ້ານວ່າເພິ່ນໄວ້ໂຊ ມີ ບໍ່?
ເອົາຈ້ະ ໂຕນີ້ ແມ່ນຍັງແຕ່ໂຕໜ່ວຍດຽວໂຕນີ້
ອ້າວ
เบิ่ง ວົງວຽນຍັງ ໂຕນີ້ Samsung
LG ນີ້ແຫຼະ ເອົາລຸ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຄືຢາກສີໂປກໆກັນດອກອັນນີ້ ມັນຄືບໍ່ຫຼ່ຽມ ບໍ່ ຄືບໍ່ปิ้งๆຫັ້ນນະ ໃໝ່ໆ ອ່ຽມໆແນ່ເນາະ ໂດຍ ຕາມເບິ່ງເພິ່ນດູ
ອັນ ຮັລໂຫຼນ້ອງ
ອ່ະ ໂອເຄຊະ ດຽວທາງເຮົາຊິໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນລອງສຽບໄຟເບິ່ງກ່ອນ ຕູ້ຊັກຜ້າກໍເຫຼືອເຄື່ອງດຽວ ຂາຍດີຂະໜາດເນາະ <laughs> ເຫຼືອຢູ່ສອງເຄື່ອງ ສາມ ເຄື່ອງ ແຕ່ວ່າລຸ້ນນີ້ເຫຼືອຢູ່ເຄື່ອງດຽວ
ຫຼາຍປີແລ້ວເດ້ ແມ ່ນ ຕົວຢູ່ໃນກ່ອງຊິເປັນລຸ້ນອື່ນ
ແມ່ນ ອ່ະ ເອົາຕົວນີ້ລະ ມັນຖູກັນບໍ່? ມັນຄືເຖີບ
อืมเนาะ ຢ້ານมัน
ເຮົາຊິໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນລອງສຽບໄຟເບິ່ງໃຫ້ ແລ້ວກະໃຫ້ລອງໄຟ ເພິ່ນຮັບປະກັນປີໜຶ່ງ ເອົາເມືອພາຍໃນ 1 ອາທິດ ມັນປັ່ນຫຼືມັນມີບັນຫາຫຍັງແລ້ວມາປ່ຽນເຄື່ອງໃໝ່ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ວ່າຮັບປະກັນປີໜຶ່ງນີ້ຄືສ້ອມໃຫ້ຫຼືເບິ່ງໃຫ້ຫຍັງນີ້ແຫຼະເນາະ.
ເດ້ ເຂົ້າແລ້ວ
ປຸ່ມນີ້ປຸ່ມເປີດ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ປຸ່ມເປີດຕົວນີ້
ປຸ່ມເປີດປຸ່ມປິດ ຄັນເຮົາຊິເຮັດເດ້ ບັດນີ້ຊິປັ່ນເດ້.
ມີແຕ່ເຮົາກົດຕົວນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍກົດ ເລີ່ມ ຢ່າງດຽວນີ້ແລ້ວເລີຍ ກົດແຕ່ບ່ອນນີ້ແຫຼະ ແມ່ນ ມີແຄ່ ສອງຢ່າງ ແມ່ນ ມັນ ຈະມາເລີ່ມຢຸດຢູ່ນີ້ ແມ່ນ ມີແຕ່ຕຳອິດ ເຈົ້າກໍຄົນເຄື່ອງລົງ ຖອກແຟັບໃສ່ ນ້ຳຢາປັບຜ້ານຸ່ມໃສ່ ຮຽບຮ້ອຍ ກົດ ນີ້ ແລ້ວກົດນີ້ ແລ້ວກໍກົດເລີ່ມ ແລ້ວກໍແລ້ວເລີຍ ແມ່ນ ອັນນີ້ກໍໃຊ້ບໍ່ຍາກຄື ກັນ
ໂອ ້ ໂອ ້ ເອົາເຄື່ອງລົງແລ້ວ ຄືເປີດ ປິດ ແລ້ວກະ ເອົາເຄື່ອງລົງແລ້ວກະ ໃສ່ຫັ້ນໃສ່ນີ້ແລ້ວກະແມ່ນກົດ ຕົງນີ້ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ຄົນບໍ່ເຄີຍນະ ອ້າວ ອັນນີ້ເປັນປຸ່ມ ອັນນີ້ຖືກມັນ
ແມ່ນໆ ມັນຄືຈະຊິຂຽນບອກຢູ່ ເປີດ ປິດ ເລີ່ມ ຢຸດ ນີ້ ອັນນີ້ໄຟເຂົ້າແລ້ວ ມີແຕ່ເຮົາຊິຂຽນບິນຮັບປະກັນໃຫ້ເດີ ມີ ບັນຫາກໍເອົາມາໂລດ
ໂດຍ ໂດຍ ໂອເຄ ໂດຍ ໂດຍ ໂອເຄ ໂອເຄ ເອົາຕົວ ນີ້ລະ ໂດຍ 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 ຄືຮັບປະກັນປີໜຶ່ງເພິ່ນວ່າ
ໄຟເຂົ້າແລ້ວ ເດີ ລອງ ໃສ່ກ່ອງໃຫ້ ເອີ
เพิ่นกำลังຂຽນໃບຄ້ຳປະກັນໃຫ້ຢູ່ ຊື້ຂອງຂວັນປີໃໝ່ໃຫ້ທັງລູກຊາຍທັງຄຸນລຸງເພິ່ນຊື້ໃຫ້ ວ້າວ
ຮຽບຮ້ອຍ
ເອົາລະ
10,500 ບາດ ເປັນຊັກຜ້າອໍ 13 ກິໂລ ຕົວນີ້ບິນຮັບປະກັນ ຄືແບບເຮົາຂຽນມື້ຂຽນວັນໃສ່ເວລາ ແມ່ນ ວັນທີ 1 ເດືອນ 1 2025 ແລ້ວກະແບບເວລາມີບັນຫາມາຖືບິນຮັບປະກັນມາ ມີຫາ ແຕ່ວ່າເອື້ອຍບໍ່ຍາກດອກ ມີບັນຫາກໍຖືມາໂລດ ບໍ່ຖືມາກໍໄດ້ ເຮົາຈື່ຢູ່ ແມ່ນ ມີແຕ່ເຮົາຂຽນບິນຮັບເງິນໄວ້ໃຫ້ລູກຄ້າ.
ອັນນີ້ເປັນອີຫຍັງ? ວັນທີ່ຊື້ ຈື່ກັນຢູ່ເນາະ. ໂດຍ.
ມີບັນຫາແມ່ນເອົາມາເລີຍ.
ຄ້ຳປະກັນເພິ່ນກໍຄືອັນ
ປະກັນປີໜຶ່ງ ອັນ 7 ມື້ແລ້ວປ່ຽນເຄື່ອງໃໝ່ໃຫ້ເລີຍ ແບບຄະແນນຊັກເລີຍ ມັນມີບັນຫາ ມັນຊັກບໍ່ໄປ ຫຼືມັນເປັນຫຍັງແຫຼະ ເອົາມາໄດ້ພາຍໃນອາທິດໜຶ່ງ ເຮົາປ່ຽນໃຫ້ໃໝ່ເລີຍ. ຄະແນນກາຍອາທິດໜຶ່ງໄປແລ້ວຕ້ອງໄດ້ຖ້າກ່ອນ ເພາະວ່າຈະຕ້ອງໄດ້ສົ່ງກັບບໍລິສັດຄືນນີ້.
ໂດຍ.
ຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ເວລານີ້ ຄະແນນ 7 ມື້ແລ້ວມາປ່ຽນເລີຍ.
ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 10 500. ນັບເບິ່ງດູ
ເອົາເປັນເງິນທອນ ເງິນກີບບໍ່ ຫຼືເງິນບາດ?
ເອົາເງິນບາດກໍໄດ້.
ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 1,500.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈັກມື້ໃດໄດ້ຊິໄດ້ລອງ ເພາະວ່າແທ່ງນ້ຳຍັງບໍ່ໄດ້ຊື້ <laughs> ເອົາໂຕນີ້ເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຊື້ເທື່ອລະຢ່າງໄປກ່ອນ ຖ້າວ່າເຮົາຊິເອົາສອງຖັງກໍໄດ້ຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າສາວບຸນກໍຢາກໄດ້ແບບນີ້ແດ່ ເທື່ອເຮົາເອົາໄວ້ແລ້ວບັດເຮົາຢາກໄປຫັ້ນໄປນີ້ແດ່ ກໍເລີຍຢາກລອງໃຊ້ແບບນີ້ເນາະ.
ຕົວນີ້ເງິນທອນ.
ຂອບໃຈ. ໄປ ບາດນີ້ ໂດຍ ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຂອງແຖມເພິ່ນ ໄດ້ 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 ຂອງແຖມເພິ່ນເປັນໝໍ້ເປັດ ແບບເຮົາຕົ້ມໝີ່ຕົ້ມຫຍັງ. ໄປ ຍ່າງມາພີ້ກະ ມັນບໍ່ໄກບໍ່ລະ ຫຍັບລົດມາອີກບໍ່? ເອີ ຫຍັບລົດມາກໍໄດ້. ຫຍັບລົດໄປ ຫຍັບລົດມາຈັກໜ່ອຍ. ຖອຍລົດມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສອງຄົນໄດ້ບໍ່ນີ້? <laughs> ໂອ້ ເອົາ ມັນມີຮູຢູ່ເພິ່ນວ່າເນາະ. ສອງຄົນ ເອົາ ຫຼຸດລົງທາງລຸ່ມເດ້ ລະວັງເດ້. ຈົມກົ້ນເດີ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ຊື້ເຄື່ອງຊັກຜ້າເປັນຂອງຂວັນປີໃໝ່ໃຫ້ລູກຊາຍ. ເພິ່ນພາແມ່ໄປວ່າຊັ້ນ ທາງຄຸນລຸງເພິ່ນວ່າເນາະ. ດຽວເຮົາເອົາເມືອລົງເຮືອນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຊິບໍ່ລົ້ມບໍ່?
ໄປຈຳໆເລີຍ.
ສູດເຂົ້າລູກ.
ເອົາເຊືອກຟາງມັດບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ມັດກໍຍັງ?
ມັດ ມັນບໍ່ລົ້ມດອກ. ກະຄືເຄີຍເຫັນຫັ້ນແຫຼະ ກະໄຄກວ່າຍາມຝົນຢູ່. <laughs> ໂດຍ.
ຈຳໆກໍໄດ້ ເພາະວ່າເຄື່ອງມັນໜັກ ຄືຊິບໍ່ລົ້ມງ່າຍດອກເນາະ.
ມັດບໍ່ລະ? ເອົາບໍ່ເຊືອກຟາງມັດ? ເຊືອກຟາງກໍໄດ້. ຕອນນີ້ໃຫ້ທາງອ້າຍມັນນັ້ນມັດກັນເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບໃຈທາງນ້ອງເພິ່ນຫຼາຍໆເດີ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍ
ໂດຍ ມີບັນຫາແລ້ວເອົາມາຫານ້ອງ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂອເຄ ສາຊັ້ນ ດຽວເຮົາຊິເມືອກ່ອນບັດນີ້ເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ມື້ໜ້າມາຊື້ຊ່ອຍເດີ.
ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ. ໂດຍ. ບາດນີ້ມາຮອດເຮືອນແລ້ວ ບາດນີ້ໄດ້ຂອງຂວັນປີໃໝ່ ຕູ້ຊັກຜ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ມາຫາມລົງບາດນີ້ ທາງໂຊກໄຊກະ ເຮີ້ຍ ໂຊກໄຊ ໂອ້ ທາງພໍ່ເພິ່ນ
ດີ ກິນເຂົ້າໄດ້
ທັງສອງຄົນຫາມນະ. ສະບາຍດີປ້າລຸງກັນລູກ ນົບມືກ່ອນ. ເຮັດໄໝ? ສະບາຍດີປ້າລຸງ ເວົ້າພ້ອມ ນົບມື.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ປົງ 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 ປົງ. ເຮັດລູກ ຢ່າເຮັດ ໂຊກໄຊ ເຮັດ. ຈັບກ່ອງ ຈັບກ່ອງ ຄ່ອຍໆ ເຮັດແຕ່ເຊືອກມັນແຫຼະຂາດ. ເອົາ ເຈິງເຂົ້າໄວ້ກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງໄດ້ຖັງມັນມາກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປີນີ້ໄດ້ຕູ້ຊັກຜ້າເປັນຂອງຂວັນປີໃໝ່. ປີກາຍນີ້ໄດ້ລົດຈັກຄັນນີ້ເປັນຂອງຂວັນປີໃໝ່. ນີ້ ເຊົ້ານີ້ກໍອຸ່ນເຄື່ອງໄວ້ ໂຕນີ້ເປັນຂອງຂວັນປີໃໝ່ປີກາຍນີ້. ໂຕນີ້ໄດ້ປີນີ້ ດີໃຈບໍ່ໂຊກໄຊ? ຢາກເບິ່ງ. ໂອ້ຍ ຢາກເບິ່ງກະຖອດອອກ ຖອດຂຶ້ນ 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 ມາເງິນນະ.
ໃສ່ວ່າຢາກເບິ່ງ ຕູ້ຫຍັງ
ຖອດຂຶ້ນ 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 ຢ່າເອົາຖົງ ຖອດອັນນີ້ນະອອກ. ຄັນຢາກເບິ່ງກໍໄດ້.
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ.
ວ້າວ ນີ້ ງາມປານຫຍັງນີ້.
ງາມບາດ ໂຊກໄຊ.
ເຫັນບໍ່ ເຄື່ອງຊັກຜ້າເດ້.
ຊັກສົ້ງຊັກເສື້ອໃຫ້ໂຊກໄຊໄດ້ບາດ.
ເອົາ ຫຍັບບາດນີ້ປິດ ເອົາຖົງຢາງສວມໄວ້ກ່ອນ ໄດ້ຖັງມັນຈັ່ງວ່າ ເອົາເບິ່ງຊື່ໆ ແລ້ວກໍເອົາໄວ້ຄືເກົ່າເດີ. ເປັນຈັ່ງໃດເຮີ້ຍ ໄດ້ເຄື່ອງຊັກຜ້າເດ້.
ໂດຍ.
ດີໃຈຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ດີໃຈ.
ເອົາ ບັດນີ້ແຫຼະ ຊິບໍ່ໄດ້ວ່າຢູ່ເຮືອນຊັກຜ້າກ່ອນເດີ. ອັນນີ້ແລ້ວລຸງເພິ່ນຊື້ໃຫ້ເປັນຂອງຂວັນປີໃໝ່ລູກເອີຍ.
ໂດຍ.
ໂຕໄປນຳແມ່ ທາງພໍ່ລຸງເພິ່ນກໍເລີຍວ່າ ບໍ່ມີຫຍັງໃຫ້ ກໍເລີຍວ່າຊື້ເປັນຕູ້ຊັກຜ້າໃຫ້.
ໂດຍ.
ພຸ້ນແຫຼະ ໄດ້ເງິນຈຶ່ງຊື້ແທ້ງນ້ຳມາບັດນີ້.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ຂອບບຸນຂອບຄຸນລຸງເພິ່ນລູກເອີຍ.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີລຸງທີ່ຊື້ເຄື່ອງຊັກຜ້າໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານ ໃຫ້ລຸງຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ <coughs> ໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ.
ໂດຍ.
ປີໃໝ່ມາແລ້ວ
ຂໍໃຫ້ເຮັງໆປັງໆນຳ.
ໂດຍ ສາທຸ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາຮອດດຽວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຊິພັກຜ່ອນກັນ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳໄປກ່ອນ. ຜູ້ທາງພໍ່ໂຊກໄຊກໍອອກມາແຕ່ນາບໍ່?
ມາແຕ່ນາ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ທາງໂຊກໄຊກະ ໂຊກໄຊ ໝານ້ອຍເຈົ້າຕາຍແລ້ວລູກ. ໂອ້ ເສຍດາຍເດ້. ຟັງແມ່ຊິຖາມນີ້.
ຊິໄປສ່ອງເບິ່ງ
ຊິໄປສ່ອງເບິ່ງ ບັກຫຼ້າອາບນ້ຳແລ້ວບໍ່? ທາງສາວບຸນກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ເຄື່ອງຊັກຜ້າມື້ນີ້ກະຂອບບຸນຂອບຄຸນໄປທາງອ້າຍຫຼາຍໆເດີເນາະ ທີ່ຊື້ຕູ້ຊັກຜ້າໃຫ້ທາງຄອບຄົວຂອງນ້ອງ. ກໍຂໍໃຫ້ອ້າຍຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າສູ່ໄດ້ ຄວາມເຈັບຢ່າສູ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີເນາະ. ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາເດີເນາະ. ປີໃໝ່ມາຮອດແລ້ວ ກໍຂໍໃຫ້ມີແຕ່ສິ່ງໃໝ່ໆດີໆເຂົ້າມາໃນຊີວິດເນາະ. ຂໍໃຫ້ທາງອ້າຍເພິ່ນທຳທຸລະກິດການງານໃດກໍຂໍໃຫ້ລາບລື່ນເດີ. ຂໍໃຫ້ເງິນໄຫຼນອງທອງໄຫຼເຂົ້າເດີເນາະ. ປີໃໝ່ມາຮອດແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບເນາະ. ສາທຸ. ທີ່ເພິ່ນເມດຕາຄອບຄົວຂອງສາວບຸນ ທາງອ້າຍເພິ່ນກໍໄດ້ຊື້ຕູ້ຊັກຜ້າໃຫ້ ສາວບຸນຊື້ 10,500 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ FC ທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວບຸນມາ ແລ້ວກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທັງເອື້ອຍທັງອ້າຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທີ່ຄອຍຕິດຕາມ ແລ້ວກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈນ້ອງໂດຍຕະຫຼອດເນາະ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ. ສຳບາຍດີ ສຳບາຍດີ.